บทสวดจุลชัยยปกรณ์นโมเมพุทธเตจสารัตนตะยะธามิกาเตชะประสิทธิประสิเทวนาลายะปรเมศุลาสิทธิพมาตะอินทาจัตตุโลกาคัมภีรักะกาสมุทธาปุตุงคังคาตถสพัมมัชยะประสิทธิพวันตุเตชยะชยะธรณิธรณีอุตติอุตตีนาธีนาทีชัยยะชยัคขุนลตุลนิสัยนิายสายเสนาเมนุราชพลนาราชีชัยยะชยะคัมภีรสมพีนาเขนธนาคีปิสาจปูตกาลี ชยชะทะนิวิตาโลคีชยชะชะสิงคีสุธาานมุกชาชยชะชะวรุณมุขาสัตตาชยชะชะจัมปาทินาคัคุรคันโกชยชะชะขจฉคนัตตุลงสุกรักผชงศีหพยาคทีปาชยชะชะวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาริปุณสุธินารดีชยชะชะสุขาสุขาชีวีชยชะชะธรณีตตเลสตาสุชัยยาชยชะชะธรณีสามตินตาชยชะชะมังกรากรัญยาพระเขเว ชัยยะชยยะวโรณยักเกชยชยะลักเสสุรภูชเตชาชยะชยะพมเทตคณาชัยยชยะราชาธิราชศชัยชยชยยะปัทวิงสัพพังชยะชยะอรหันตปาเจกพุทธสาวังชยชยะมเหสุโลอโลฮลินเทวาชยชยะพัมมาสุรักโขชยชยะนาโควิรุณทกโวิรูปโขตันทิมาลวิอินโตจวานี เวนะเตโยจกุเวโลวารุณโนปิจักขิวโยจะปาจุนโขกมาโลตัตตะลตะโกอัาตะละสะมหาเทวาสิทิตาปัสะอาทโยอิสินสาวกาสภาชยะรามอพระวันตุเตชยะธโมสะถังโกตัตตะสพปะโรตชยะกังเอเตนะชยะเตชนะชยะสติพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชยะมังคลัง ชยโยปิพุทธศาสิริมตโตอายังมารสัตจปาปิมโตป拉รายโยอุโคสยามโพธิมันเตปาโมทิตาชยัตตาปัมมัคนาเวสิโนชยโยปิพุทธศาสิริมตโตอายังมารสัตจปาปิมโตป拉รายโยอุโคสยามโพธิมันเตปาโมทิตาชยัตตาอินทคณาเมสิโนชยโยปิพุทธศาสิริมตโตอายังมารสัตจปาปิมโตป拉รายโยอุโคสยามโพธิมันเตปาโมทิตาชยัตตาเทวคณาเมสิโน ชโยปิพุทส anyway, ัสสิริมโตอายังมารสัจปาปีมโตะ巴拉ชโยอุโคสยามโบธิมันเตปโมทิตาทยัตตาสุปนักนาเมสิโน่ชโยปิพุทสัสสิริมโตอายังมารสัจปาปีมโตะ巴拉ชโยอุโคสยามโบธิมันเตปโมทิตาทยัตตานาคคกนาเมสิโนช่ยโยปิพุทสัสสิริมโตอายังมารสสัจปาปีมโตปราชโยอุโคสยามโบธิมันเตปโมทิตาทยัตตาสัพพมคกนาเมสิโน ชยันโตโบทิยามูเรศักยานางนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิจยาสุชยมังคาเรอัปปาราชิตปัญลังเกสีเสปทวิโปคาเรอภิเสเกสัพพุทธานังอะคับปโตปโมทติสุนักตังสุมังคลังสุปปาทังสุติตังสุขโนสมภุฑโตตสุิตังพัมมัจริสุปักถินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักถินังปทักถินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักถินาปักถินานิกตะวานารภันตเตปทักถิเน เตอตาลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนาอโลคาสุกิตาโหตัสหัสะเปหิยาเทพิสุนันโตพนโยเยเทวะอสัมมิธานีอธิกตาธีขยุกาสตาโหนตุสุกิตาโหนตุสัปพทาละขันโตสัปพสัตตานังละขันโตชินศาสนังยากาจิปัฏฐานะเตสังสัมเพปุเรนตุมโนลัทายุตตะเกเรปวสันตุวัสสังวัสมาลกาโลคายุปัถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัปพทากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุดตังเอวัเมสุตตังเอกังสัมยังพระขวาสาวัติยาวิหารติเจตะวณีอนาคปินทิกัสสะอารามีตาตะโขพระขวาปิกูอมันเตสีปิกโวติปันเตติเตปิกูพระขวาโตปัตังโสสงพระขวาเตตะทัโวตะอุปาทาวาปิกเวตถาคตานอนุปาทาวาตถาคตานังทิตตาวะสาธุธรรมะติตตาธรรมนิยามตาสเปสังฆารานิจาต ตังตถาคตโตภิสมุตติอภิสมิตติภิสมุจจตวะภิสมิตวาติกติเทเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวาลติวิภัจติอุตตนะกโรติสเปสังขาระอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตตาวสาวาตุธรรมติตาธรรมนิยามตาสเปสังขาราทุคาติตัถาคตโตภิสมุตติอภิสมิตติภิสมุจจตวะภิสมิตวาติกติเทเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวาลติวิภัจติอุตตนะกโรติ สัพเพสังฆาราทุขาติอุปาทาวาภิคเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวาสาธาตุธรรมติตาธรรมะเทียมตาสัพเพธรรมาอนัตตาติตังตถาคตอภิสัมพุทธติอภิสมเตติอภิสัมพุทธตวาอภิสมิเตวาจิตติเทเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวัลติวิภัจจติอุตานิกโรติสัพเพธรรมาอนัตตาติอิทัมภูตะภะคะวาอัตตะมนาเตภิกขุภะคะวาตุปาสิตังอภินันทุนติ บทสวดพัตเตกรรตะคาถาแปดอติตังนานาวาคะมียนาปฏิกังเขียอนาคตังบุคคลไม่ควรตามเพื่อถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงโพงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะติดตามปะหีนันตังอปปัตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยทำมาตตาตถาวิปัสสติอสังขิรังอสังคปังตังวิทามนุโภคเกเย ผู้ไดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแกนกอนแกนเก่าเวรเพระผลอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจมาตปังโกัญญามรณงโซเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ะคีโนสังฆารันเตนะมหาเสนนะมัตุนาเพราะการปัดเปลี่ยนต่อมัตุลาซึ่งมีเสนามากและไม่มีสําหรับเราเอวัง e วิหาริมาตาปิงอโหรัตมะตันธิตังตังเวพัตเตกาลโตติสันตอจิกเตมนี้ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเล็กผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดร้าทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงลาตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวคขับจาระเวขณะแปลสัพเพสังขารอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดต้องสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นระดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดต้องสิ้นมันเป็นทุกตนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพ昙มาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารแลไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราตู้วังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังวรณันางความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตปังอันเราจตเพงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนียตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมอเนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวชอายังกายโยอจีลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานเปตะวิญญาโนขันปสัสจากวิญญาณจุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงขลังอีวะประดุด,ดังว่าท่อนไม้และท่อนเฟินนิรักถังฮะประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังภาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมวิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ปัจิตวานิลุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบุปสโมสุโขความเขาไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรังติจะสัตว์ทั้งหลายเราก็กำลังตายอยู่มะลิงสุจัมะลิสเลี่ตายแล้วครับกำลังจะตายแต่เทวหางมะลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมเอะสังตะโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บวชสวดเมตตาอย่างกินจิอย่างกินจิกอุศลังกามังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุพญโยเยเทวะอาสัมิงทานิอธิคตาทิคายุกาสตาหนตุสุขิตาหนตุทุกขาปะมุนตันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปะมุนตันตุสพเพียติกาสุขิตาหนตุทุกขาปะมุนตันตุสพเภียติกาสุขิตาหนตุทุกขาปะมุนตันตุสพเพปิสาสัพเพยาคาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขาปะมุนตันตุสพเพอาจัิยุปัจจายัสุขิตาหนตุทุกขาปะ สเพนักขตตาสุกิตาหุนโตทุกขะปมุนจันโตสเพเทวาสุกิตาหุนโตจักขาปมุนจันโตสเพสมาตินังสมิชันโตบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนามโอโพธิสัตว์โตอคันติมายะอิติภะคะวานามโอโพธิสัตว์โตอคันติมายะอิติภะคะวานามโอโพธิสัตว์โตอคันติมายะอิติภะคะวา ปฏิฐานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูปคีคาเลโพธิคาเล,ลตะยิงตะยิ่งตาธรรมธาในนาพระวันตุโปรชิตาสติงคารลเตตาวิหารามันตะเลเทลาธรรมชาณวัคก,กาตพิกาวสารามิกาธานปฏิอุปัสกาขามาตะเตสนิขมาตะอิสลาสป,ปานาปุตาสุกิตาพระวันตุเตชาลาพุชายปิจัตทสัมภวาสังเตธตาตาอัตบวปปาติกานิยานิกังธรรมวังปฏิจเต สัพเพปิทุกัสสากะรตสังฆายังทัตุจิหลังสตังธมโมธมัทลาจปุกคลาสังโฆโหตุสัมโควะอัจยตาหิตายตะอัมเหและขตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนุติงปะสัมมาปุริยามะธรรมเมอริยปเวทิเตปสันาวุตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุอุติภาวายสัตตนังสมิธังเนตุเมทนิง มาตาปิตักษตาตาชานิตังลักันตุปุตตะกังเอวังธรรมเณรลาชโนปังละักันตุสัพพทาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาธานิทุกขาปยาปัตตาธานิปยาโสกปัตตาธานิโสกหุนตุสเปเทปิปานิโนเอตาวตาตามิสัมปตังปุญญาสัมปตังสเปเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทิยาทานังตาทันตุสัตถายาสีรังลักันตุสัพพทา ภาวนาพิรตต์โหตุขันตุเทวตาคตาสมังกลาคตาโหตุสัพพังสมังกลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสติโหนตุนิรันตลงโหตุสัพพังสมังกลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพัฒมานุภาเวนะสติโหนตุนิรันตลงโหตุสัพพังสมังกลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสติโหนตุนิรันตลงสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยามภรรณาตานตะเทนะรักขังวันวิสปโส สเพพุทธาภรัตาปฏิการนันต่ยังพลังอันตานัจเตชะนะระคังพนามิสสพปโสสเพพุทธาภรปัตาปฏิการนันตยังพลังอันตานัจเตชนะระคังพนมิสสปโสสเพพุทธาภรัตาปฏิการนันต่ยังพลังอันตานัจเตชนะระคังพมิสสปโสสเพพุทธาภรปัตาปฏิการนันต่ยังพลังอันตานัจเตชะนระคังพนมิสสะปโส สัพเพพุทธาบาลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอานันตานันจะเตชนัลขังพนมิสปัสโสัพเพพุทธาบาลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอานันตานันจะเตชนัลขังพนมิสปัสโสัพเพพุทธาบาลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอานันตานันจะเตชนัลขังพนมิสปัสโซ ด้วยอำนาจแห่งบนกุศลที่ข้าพเจ้าด้วยสวดสาธายระพิภพสมนี้ข้าพเจ้าขอนำเก้าท่ศไหวเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์าลัยขอดูสงให้บนกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าแคล้วคาปลอดภัยจากทุกโศงโลกแปนตลายทั้งปวงให้มีหลังและอสุจิเรมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพประชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอได้มีแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสมาธิติดตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด ดำรงคุณความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเจ้าะทั้งหลายผู้ได้รับมระธนาราษฎการในบุคกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งดุาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตยายอยเสถียรทั้ทงฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งโวงที่สามสิ่งอมรลดยจัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานภาพเทวานุภาพและดุลพัภา์ศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นเสน่มงคลแก่พวกฟังและบูชาทุกประการเทิญ